K Style Tarot สวัสดีค่ะ แม่หมอเคนะคะ จะมาดูดวงประจำเดือน กุมภาพันธ์ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ซึ่งการทำนายดวงจะเป็นการดูโดยภาพรวมของคนที่เกิดลัคนาราศีนั้นๆนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ มันอาจจะมีแบบตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็อย่าได้คิดเยอะคิดมากเนาะ ให้นำคำทำนายเนี่ย ไปเป็นข้อแนะนำนะคะ ในการปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้ดียิ่งขึ้น หรือว่าใช้ชีวิตไม่ประมาทกันนะคะ เบื้องต้นนะคะ เราก็จะมาเช็คพลังงานของ เจ้าชะตา ลัคนาราศีมิถุนกันก่อนนะคะว่า ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จากพลังงานนะคะ แม่หมอมองว่าเหมือนคุณเนี่ยจะมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ย เข้ามาให้คุณต้องรับมือ อย่างมากมาย เป็นช่วงที่คุณมีความยากลำบากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานก็ดี หรือบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการสอบแข่งขันอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบเจอคู่แข่งที่เขาเก่งมากๆอะไรเงี้ย ก็ยากที่จะเอาชนะได้ง่ายๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณไม่ย่อท้อนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆ ให้การทุ่มเท อย่างเต็มที่นะคะ คุณก็มีโอกาส ที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ขอแค่ ไม่ถอดใจหรือว่าไม่ยอมแพ้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่มันอาจจะมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างฉุกละหุกเข้ามาให้คุณต้อง ตั้งรับนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามมีสติให้มากๆในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วเราก็จะสามารถจัดการอะไรต่างๆให้มันดีขึ้นได้ ในความคิดช่วงนี้ของคุณนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบว่า กว่าจะได้อะไรมา หรือว่ากว่าจะทำอะไรมาสำเร็จมันอาจจะเป็น ความเหนื่อย แบบเลือดตาแทบกระเด็นอะไรทำนองนั้นเลยนะ เท่าที่แม่หมอเห็นเนี่ย เป็นช่วงที่ทำงานหนักไม่ค่อยได้พักผ่อนนะคะ ในใจก็คือแบบมีความหนักหน่วง ไม่ว่าร่างกายก็ดี หรือว่าทางสุขภาพจิตก็ดีก็มีความเหนื่อย มากๆเลยก็เป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของความคิดแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ต้องมีการแบ่งเวลาในการ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็อย่าได้ คิดฟุ้งซ่านนะ เพราะในตำแหน่งของ อุปสรรคปัญหาเนี่ยที่แม่หมอเห็นนะ มันมีความแบบว่า อารมณ์เนี่ยมันไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่อะค่ะบางทีก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรเงี้ยจะต้องระวังในเรื่องของความใจร้อนให้ดีนะคะ ไม่ว่า ในเรื่องใดๆนะโดยเฉพาะในเรื่องของการขับขี่ บนท้องถนนการใช้รถใช้ราอะไรเงี้ยคุณต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็อย่าประมาทนะคะ ไม่งั้นก็มีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ นะคะ แล้วก็ <coughs> นอกจากนี้เนี่ยในหัวของคุณคุณอาจจะมีความรู้สึก ไม่ค่อยหลายๆอย่างนะไม่ค่อยเป็นไปดังที่ใจคุณต้องการนะคะ มีความรู้สึก อะไรก็แบบ ไม่เป็นไปอย่างที่อยากให้เป็นนะคะเหมือนบางทีคนก็บางที บางคนนะก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักก็ได้อาจจะไม่ใช่จังหวะที่โอเคสำหรับคุณอะไรเงี้ย ก็เลยมีความแบบ ทรมานในเรื่องของจิตใจนะคะ ไม่มีความสุขหรือว่าเป็นเรื่องที่ว่าไม่สมหวังอะไรแบบนั้น ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะว่ามันจะมีวิธีการอะไรที่ จะเป็นข้อแนะนำให้คุณรับมือกับมันได้อะไรเงี้ย แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ในรายละเอียดของแต่ละด้านกันนะคะ เริ่มจากที่การงานแล้วก็การเรียนนะคะ การงานแล้วก็การเรียนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ในช่วงนี้คุณอย่างที่พลังงานเบื้องต้นนะมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องรับมือกับอะไรหลายๆอย่างเข้ามา ถ้าเกิดว่าคุณประมาทเนี่ยมันมีเกณฑ์นะในอนาคตเนี่ยคุณอาจจะทำผิดพลาดได้ อันนี้ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิด ขึ้นก็จริงแต่เราก็อย่าได้ประมาทนะคะ พอได้รับรู้รับทราบถึงโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นคุณก็จะได้มี วิธีมารับมือกับมันป้องกันไม่ให้สิ่งที่ไม่ดี หรือว่าอะไรก็ตามที่ไม่คาดคิดในทางที่ไม่ดีมันเกิดขึ้นกับตัวคุณอะไรอย่างเงี้ย พอรู้แบบนี้แล้วเราก็จะสามารถ มีสติมากขึ้นกว่าเดิมไม่ประมาทนะในเรื่องของการทำงาน ก็ต้องระวังข้อผิดพลาด การเรียนก็ด้วยถ้าคุณแบบว่าไม่มุ่งมั่นตั้งใจมากพอนะ ไม่พยายามแบบมีสมาธิในเรื่องของการเรียนให้มากพอเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะ สอบตกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสอบตก แล้วจะต้องแบบเริ่มต้นแบบไปเรียนใหม่ก็ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ไพ่ต้องการจะแนะนำนะคุณจะต้องพยายาม วางแผนชีวิตให้ดีนะคะ เรียงลำดับความสำคัญว่าอะไรควรทำก่อนทำหลังให้ดี เพราะบางครั้งคุณก็เลือกไม่ถูกว่าคุณต้องการจะทำอะไรกันแน่ ดูเหมือนหลายๆอย่างก็ดูจะสำคัญกับคุณไปหมดทุกอย่างอะไรเงี้ย หรือบางครั้งมันอาจจะเป็นในช่วงของสภาวะอารมณ์ที่มันไม่มั่นคง คุณก็เลยไม่มีสมาธิที่จะลงมือทำอะไรเลย ที่หลายๆอย่างเนี่ยให้มันสำเร็จ ไปเป็นตามขั้นตอนของมัน เพราะฉะนั้นการวางแผนการจัดการ ในเรื่องของการลงมือทำตามลำดับขั้นตอนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถผ่านพ้นในเรื่องของปัญหาอุปสรรคใดๆที่เข้ามาอย่างที่ไม่คาดคิดนะคะ มันจะสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะ คุณจะสามารถทำให้มันประสบความสำเร็จได้นะ เพราะไพ่ใบสรุปค่อนข้างดีมากเลย มันเป็นไพ่ของคนที่แบบว่า เป็นคนแบบมีความสามารถที่จะจัดการอะไรหลายๆอย่างได้ แต่ก่อนหน้านี้คุณต้องไปจัดการตัวเองก่อนนะ พยายามดึงสติตัวเอง ให้กลับมามีสมาธิ วางแผนจัดการอะไรหลายๆอย่างให้ดี แล้วคุณจะผ่านพ้นใน เรื่องของอุปสรรคปัญหาหรือความที่ไม่สำเร็จอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็จะหาทางออก ได้นะคะ ค่ะในเรื่องของสุขภาพนะคะ แม่หมอมองว่าเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีอาการแบบปวดหัวนะคะ บางคนอาจจะได้รับ อุบัติเหตุบริเวณศีรษะก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ เกี่ยวกับเส้นเลือดหรือว่าอะไรก็ดีคุณควรที่จะไปตรวจสุขภาพประจำปีนะ ถ้าเกิดว่าใครมีอาการปวดหัวแบบผิดปกติมากๆอะไรเงี้ยมันจะเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองก็ได้ บางทีอาจจะมีแบบ ความดันไขมันอะไรเงี้ย ก็ต้องไปตรวจดูนะคะ เพื่อความสบายใจของตัวเอง แล้วก็ในทุกๆปีเนี่ยมันยิ่งจำเป็นมากๆ เพราะยิ่ง เราอายุมากขึ้น หรือว่าไม่ว่าคุณจะอายุน้อยก็ตามนะ บางทีมันอาจจะมีโรคอะไรก็ตามที่เราไม่รู้ว่าเรากำลังเป็นอยู่ก็ได้ มันแค่ยังไม่แสดงผล แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวตั้งแต่เนิ่นๆอะไรเงี้ย มันก็ยังจะแบบ รับมือ รักษา รับการรักษาได้ทันนะคะ ก็อย่าใช้ชีวิตประมาทนะคะ ส่วนในสุขภาพด้านอื่นนะคะ มองว่า บริเวณมือแล้วก็แขนมีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ได้รับบาดเจ็บอะไรเงี้ย คุณก็จะต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ พยายามมีสติเวลาเราจะดำเนินชีวิตอะไรยังไง หยิบจับอะไรหรือใช้สิ่งของใดๆเนี่ย ต้องให้รู้ตัวอยู่เสมอว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย อย่าใจลอยนะ แนะนำเลยของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย อย่าใจลอยนะเด็ดขาดเลย คุณต้อง รู้ตัวอยู่เสมอไม่งั้นมันอะ มีโอกาสที่จะเกิด เรื่อง ที่เป็นอุบัติเหตุหรือว่าอะไรเงี้ยเหล่านี้ได้ง่ายนะ แล้วก็ บางคนก็อาจจะมีอาการในเรื่องของปวดเมื่อยตาม คอบ่าไหล่หลังเอวนะคะ หรือว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ในด้านของความรักนะคะ สำหรับคนที่โสดนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณ ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะ แม่หมอมองว่ามันจะมี คนเข้ามาในชีวิตคุณเยอะแยะมากมายเลย อาจจะมีมากกว่า2คนขึ้นไปก็ได้นะคะ แบบอยู่ดีเขาก็พุ่งความสนใจมาหาคุณอะไรเงี้ย ต่างคนต่างก็อาจจะอยากได้ตัวคุณหรือเปล่า ก็อาจจะมีทั้งคนที่แบบ เคยเลิกราไปแล้ว comeback กลับมาก็ได้ หรือบางที คุณอาจจะแบบว่าฉันไม่ต้องการคนเก่า คุณจะ move on ไปเริ่มต้นกับคนใหม่ๆก็ได้นะคะ แต่ก็ จากพลังงานเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณอาจจะยังแบบขอโฟกัสในเรื่องของการทำงานก่อนก็ได้นะสำหรับคนโสดบางท่านนะคะ ก็คือแบบ เอ๊ะฉันแบบว่าขอพักเรื่องความรักไว้ก่อนที่ผ่านมาแบบว่า อาจจะเหนื่อยอาจจะหนักเจอแบบ ปัญหาของความสัมพันธ์ที่มันแบบ ไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ย ก็ขอแบบ หยุดพักไว้ก่อนในเรื่องของความรัก แล้วก็ ตั้งหน้าตั้งใจ มุ่งมั่นในเรื่องของ หน้าที่การงานชีวิตในด้านอื่น ต้องการทำให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย ซึ่งก็แนวโน้มในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะคะ ถ้าคุณจัดการปัญหาอุปสรรคใดๆได้อย่างที่แม่หมอพูดไปเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ย โอกาสที่จะมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานที่ดีเนี่ยมันก็มีสูงนะคะสำหรับคนโสดก็อาจจะ มุ่งเน้นไปในเรื่องของ การงานหรือว่าชีวิตด้านอื่นอย่างนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีมันก็การที่จะมีใครสักคนสำหรับคุณในช่วงนี้มันอาจจะหนักหน่วงกับคุณมากเกินอะไรเงี้ย เพราะว่าปัญหาชีวิตอะไรใดๆของคุณมันก็มีมากพอสมควรอยู่แล้วอะไรเงี้ยในช่วงนี้นะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ แม่หมอมองว่าคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะ เป็นช่วงที่แบบอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาด ต้องพยายามแบบใจเย็นน่ะ ค่อยๆพูดจากัน ต้องคำนึงถึงใจเขาใจเราอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราอ่ะยังอยากให้ความสัมพันธ์นี่มันไปต่อกันได้ยาวๆเนี่ย ในเรื่องของการเห็นอกเห็นใจกันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่ มีคนรักนะคะ มีคู่นะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย เพราะว่าปัญหาหลักๆของคนที่เลิกรากันไปเนี่ย มันเป็นเรื่องของการแบบว่า ใช้คำพูด ที่แบบทำร้ายซึ่งกันและกันนะคะ รวมไปถึงการกระทำที่มันแบบทำไปแล้วไม่คิดให้ดีก่อนอะไรเงี้ย มันเลยส่งผลให้ความสัมพันธ์หลายๆคู่เนี่ยมันแย่ลงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่คุณจะต้อง พยายามระมัดระวังนะคะในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันนะคะสำหรับบางท่านก็รู้สึกว่าเป็นช่วงที่ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ อะไรแบบนั้นแบบรู้สึกเหนื่อยแล้วก็หนักมากในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรเงี้ย แต่ก็ยังแบบว่าอดทนได้อยู่นะยังไปต่อได้อยู่ยังพยายามให้ความทุ่มเทในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ยังพอไปกันได้อยู่อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ลองพูดคุยกันนะคะอย่างใจเย็นเนาะพยายามวางแผนอะไรหลายๆอย่างร่วมกันให้ดีนะคะ ก็อาจจะทำให้สถานะความสัมพันธ์เนี่ยมันยังคง ไปต่อกันได้ยาวๆนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะคิด มีความคิดในเรื่องของ มือที่3อะไรเงี้ยแม่หมอมองว่ามันอาจจะไม่ใช่กรณี ที่เป็นมือที่3ก็ได้นะ คุณอาจจะคิดเยอะคิดมากไปเองก็ได้เพราะว่าจากตำแหน่งอื่นๆมองแล้วมันไม่มีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องนะ แต่จะเป็นในเรื่องของอารมณ์ที่ไม่มั่นคงมากกว่า หรือบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องของความคาดหวังในตัวของคนรักของคุณมากจนเกินไปหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่คุณเองก็อาจจะเป็นอีกฝ่ายนึงอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นปัญหาในเรื่องของการมีอารมณ์มีเรื่องของการทะเลาะกันได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ พยายามจัดการกันเองให้ดีแล้วก็อย่าไปรับเอาความเห็นของคนอื่นนะเข้ามาใส่ใจนะคะ เพราะว่าในเรื่องปัญหาของความรักของคนสองคนเนี่ยมันต้องจัดการได้ด้วยคนสองคนเนาะไม่ควรที่จะไปเอาเรื่องของความคิดของคนอื่นมามีส่วนในเรื่องของการจัดการนะคะ ต่อมานะคะในด้านของการเงินแล้วก็โชคลาภนะคะ การเงินเนี่ยค่ะคุณ อย่างที่บอกเนาะมันจะมีเรื่องที่แบบเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เข้ามาแบบกระทันหันนะคะคุณจะต้องพยายามสำรองค่าใช้จ่ายใดๆเนี่ย เอาไว้เผื่อในกรณีฉุกเฉินได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของแบบข้าวของในบ้านเสียหายแตกหักพังอะไรเงี้ย มันจะเป็นแบบ ของอะไรที่แบบมัน แก่มันเก่าแล้วอะไรเงี้ย มันก็มีเกณฑ์ที่จะ เสียหายแล้วก็ชำรุดแล้วคุณก็จะต้องเอาเงินในส่วนเนี้ย ไปใช้จ่ายซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็ได้ อาจจะไม่ใช่ของเก่าเสมอไปเป็นของใหม่แบบบางทีมันแบบด้วยความที่แบบไม่ได้ระวังให้ดีอะไรเงี้ย หรือว่ามีคนแบบมาทำอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้ที่ว่าจะต้องเอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ ก็จะมีภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ทางที่ดีนะคะควรจะมีแบบ นอกจากนะในการแบบมีทุนสำรองเงินสำรองแล้วเนี่ย ก็อาจจะเอาเงินไปลงในเรื่องของการลงทุนระยะยาวก็ได้ ก็โดดเด่นในเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์ก็ได้ หรือว่าบางทีบางคนเล่นหุ้นอะไรเงี้ยก็ต้องพยายามศึกษาให้ดีนะ ก็เอาเงินไปลงทุนเพื่อที่จะได้ผลกำไรหรืออะไรที่จะตอบแทนในระยะยาว ซึ่งมันจะมีความมั่นคง มากกว่านะคะ ก็ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ ในช่วงนี้นะ ก็โดดเด่นที่ว่าจะเอาเงินเนี่ยไปเก็บในรูปแบบของ การลงทุนหรือว่าในการซื้อสิ่งที่จะเพิ่มมูลค่าในอนาคตให้กับคนอย่างนั้นมากกว่าค่ะ มาดูด้านความสัมพันธ์นะคะ รอบข้างของคุณกันนะคะ เริ่มจากที่ ผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงนะคะ ที่คุณให้ความเคารพนับถือหรือว่าคุณแม่ของคุณนะคะ มองว่าช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของความเห็นที่ไม่ค่อยลงรอยกัน กับคนในครอบครัวเท่าไหร่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันกับคนในครอบครัวได้นะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะทะเลาะกับ คุณพ่อของคุณเองหรือว่า ผู้อาวุโสฝ่ายชายของคุณเองอะไรเงี้ย ก็เลยมีเกณฑ์ที่แบบ อารมณ์ในเรื่องของอารมณ์ที่แบบ โมโหหรือว่าความไม่พอใจซึ่งกันและกันได้นะคะ ก็ต้องคอยแบบ ระมัดระวังนะ ตัวเราเองด้วยก็ต้องระมัดระวังที่จะไปมีเรื่องทะเลาะกับท่านเองได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็พยายามพูดคุยเตือนสติกันนั่นแหละ ถ้าเราสามารถพูดคุยแล้วท่าน รับฟังนะคะ ก็พยายามนะคะ เป็นตัวที่แบบเข้าไปช่วยเหลือไกล่เกลี่ยอะไรเงี้ยให้สถานการณ์แบบค่อยๆแบบดีขึ้น ส่วนคุณพ่อหรือว่า ผู้อาวุโส ที่คุณเคารพนับถือนะคะฝ่ายชายเนี่ยมองว่าเป็นช่วงที่ท่าน อาจจะมีปัญหาในเรื่องของชีวิตที่ทำให้ท่านไม่ค่อยมีความสุขก็ได้ ซึ่งเป็นผลจากการที่อาจจะทะเลาะ กันกับ อีกฝ่ายนึงก็คือคุณแม่ก็ได้นะอย่างที่บอกมาเมื่อกี้อะค่ะ หรือถ้าเกิดว่าไม่ใช่เรื่องของการทะเลาะกันเองเนี่ยก็จะต้องมีปัญหาในเรื่อง อะไรสักอย่างที่เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านเองเนี่ยที่ทำให้ท่านรู้สึก ไม่ค่อยมีความสุขนะคะในช่วงนี้เราก็อาจจะลองถามไถ่ท่านดูนะคะว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะเพื่อว่าเราจะช่วยท่านได้อะไรเงี้ย สำหรับใครที่มีบุตรบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยงนะคะมองว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญไปในเรื่องของ การเรียนหรือว่า มีความมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการทำงานนะคะ ในช่วงนี้นะ ก็อาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลาอะไรกับคุณเท่าไหร่ ก็คือให้ความสนใจไปในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ณขณะนั้น เพื่อทำสิ่งที่ตัวเอง เป็นเหมือนกับว่าหน้าที่ของเขาอะค่ะ เขาก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย แล้วก็มองว่าก็คือเป็นช่วงที่แบบ มีความขยันนะ มีความขยันแล้วก็อาจจะเจอกับเรื่องยากๆเข้ามาในตอนนี้ก็ได้ ก็เลยพยายามมากๆเลยที่จะ พยายาม ทำหน้าที่ตัวเองหรือว่าไปโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองให้ความสำคัญณขณะนี้นะคะ สำหรับคนที่มีผู้บังคับบัญชาหรือว่าหัวหน้านะคะ ในช่วงนี้แม่หมอมองว่าเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้าง มีความขยันนะคะ ในเรื่องของการแบบทำงาน แล้วก็ค่อนข้างคาดหวังกับ ลูกน้องนะคะ ทุกๆคนนะคะว่าจะทำงานให้เป็นไปดังที่ท่านต้องการอะไรเงี้ย ก็จะมีการจัดการวางแผนนะคะ มีความเข้มงวดเป็นอย่างมากเลย แล้วก็จะจับตาดู ทุกๆคนนะคะว่า มีความตั้งใจ มีความขยันทำงานและทำออกมาได้ดีแค่ไหนด้วย ก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ แล้วก็ต้องทำงานตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของคุณให้ดีนะ ทำให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีปัญหา กับหัวหน้าหรือว่าผู้บังคับบัญชาในภายหลังได้อะไรเงี้ย เพราะว่าท่านก็ค่อนข้างที่จะ ดุเนาะ <laughs> ในช่วงเดือนนี้แล้วก็ มีความเข้มงวดมากๆอะไรเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานร่วมกันกับท่านด้วยค่ะ สำหรับใครที่ทำธุรกิจการค้านะคะ มีลูกค้าอะไรเงี้ย มองว่าช่วงนี้คุณลูกค้าของคุณอาจจะแบบ ซบเซาบ้างอะไรเงี้ยนะ อาจจะห่างหายหน้าตากันไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย การค้าของเราอาจจะไม่ได้เป็นไปดังหวังก็ได้ เพราะว่าอาจจะมีลูกค้าหลายท่านที่ อาจจะไม่พร้อมที่จะเข้ามาให้การสนับสนุนเราได้อย่าง ที่เคยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นหน้าที่ของบรรดา คนทำธุรกิจของเรานะคะ ก็ต้องมีแผนรับมือนะคะ ในการตั้งรับว่าเราจะมีการจัดการยังไงให้แบบว่ามีลูกค้า มา ซื้อกับเรามาอุดหนุนเรานะคะ ไม่แบบซื้อแล้วก็หายไปเลยอะไรเงี้ย ก็คือยังแบบ มีความรู้สึกที่แบบอยากจะกลับมาซื้อกับเราอีก ก็เป็นในเรื่องของการบริการนะคะ อะไรหลายๆอย่างที่แบบเราจะมีการจัดการที่ดียังไงให้กับเพื่อที่จะซื้อใจ ลูกค้านะคะ ให้อยู่กับเราไปได้นานๆนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาเปิดไพ่ออราเคิลเพิ่มเติมนะคะ เพื่อจะดูว่ามีสถานการณ์สำคัญ อะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมิถุน เพิ่มเติมอีกไหมอะไรเงี้ย เฮ้ยไพ่ <laughs> ทำไมไพ่มันร่วงออกมา ตั้ง2ใบโอเคไหนๆก็ออกมาแล้วก็ดูเลย โอเค <coughs> มีไพ่แต่งงานความสำเร็จไกลเกลี่ย ไพ่มันเหมือนจะดีนะ แต่ในแง่มุมของแม่หมอนะจากที่สัมผัสเนี่ย มันอาจจะเป็นในเรื่องของความคาดหวังความสำเร็จของคุณก็ได้นะ ที่แบบว่าอยากให้มันมีความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามนะคะ มองว่าเป็นสิ่งที่คุณเองก็ จะต้อง ลงมือกระทำด้วย ให้มันมีความสำเร็จตามมานะคะ บางท่านนะถ้าเกิดว่าคบหาแบบพูดคุยกันมาตั้งนานละ โอกาสที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์มันก็มีอยู่นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองด้วย ว่ามี การกระทำอย่างไรในอดีตแล้วมันส่งผลมาสู่ปัจจุบันแล้วก็อนาคตอย่างไรนะคะ ก็เหมือนกับว่าถ้าใครแบบ มีความพยายามโดยตลอดลงมือกระทำอะไรหลายอย่าง อะไรมาโดยตลอดด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะคะก็สามารถคาดหวังความสำเร็จที่จะตามมาได้นะคะ ในเดือนนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ย มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะที่มันจะมีความก้าวหน้าในชีวิตใดๆนะคะ หรือความสำเร็จใดๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะก็คืออยู่ที่ตัวคุณเอง และนอกจากนี้เนี่ยก็ เป็นไพ่ที่ออกมาเหมือนย้ำเตือนนะก็ต้องระวัง ในเรื่องของการแบบคนอื่นนะ ทะเลาะเบาะแว้งนะคะโดดเด่นในเรื่องของคนในครอบครัวเนี่ยค่ะอาจจะทะเลาะกันเองก็ได้ แล้วเราเนี่ยก็จะต้องเป็นคนกลางที่เข้าไปไกล่เกลี่ย คอยไปจัดการอะไรเงี้ยปัญหาให้มันลงตัวได้นะคะซึ่งอย่างที่บอกพลังงานส่วนตัวของเจ้าชะตาเนี่ยมันมีปัญหาแบบมีอะไรอยู่ๆก็เข้ามาในชีวิตแบบให้ต้องรับมืออยู่ ในช่วงนี้นะคะอย่างหนักหน่วงเลย <laughs> เพราะฉะนั้นตัวเราเองเนี่ยพอทราบในเรื่องของคำทำนายเนี่ยก็ลอง ไปหาวิธีการตั้งรับดูนะมันจะเกิดหรือไม่เกิดมันก็ไม่สำคัญตรงประเด็นนี้นะคะมันอยู่ที่เราเนี่ย จะประมาทในการใช้ชีวิตหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันไม่เสียหายหรอกค่ะที่เราจะพยายามมีสติพยายามคิดหาอะไรหลายๆอย่างเพื่อป้องกัน เหตุที่ไม่ดีมันจะเกิดขึ้นในอนาคตแค่นั้นก็ เป็นสิ่งที่ จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันสามารถผ่านพ้นอุปสรรคใดๆเนี่ยไปได้นะคะ เรามาเปิดให้ข้อความเพิ่มนะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจนะคะ หรือว่าเตือนสตินะคะ3ใบนะคะ มองชีวิตผ่านกระจกหน้าไม่ใช่กระจกมองหลัง ความผิดพลาดของเมื่อวานไม่สามารถส่งผลกระทบต่อความเป็นไปของวันนี้ เว้นแต่คุณจะยึดติดอยู่กับมัน อย่าเสียพลังงานกับการพยายามเปลี่ยนความคิดของคนอื่น ทำสิ่งที่คุณสนใจและอย่าสนใจว่าพวกเขาจะชอบหรือไม่ ก็ค่อนข้างชัดเจนเนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมจาก K Style Tarot กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ